ต่อไปนี้เป็นการแสดงของ น้องแก้มและน้องเค้กเชิญได้เลยครับตบมือหน่อย
เอามะนาวลุกขึ้นย้อน น้ำไม่ต้องกินตีนไก่ ลุกขึ้น
นาวไปเต้นเลยน้าวไปเต้นเลยเค้กแล้วได้รางวัล
เค้กเลยแม่ได้รางวัลเลย
เพลงการเก็บดีน้องเลยห้องเอง
ทำไมสร้างจะได้สร้างมัน
โรงเรียนเราเจอกัน
ตบมือเป็นจังหวะหน่อย
พอตอนมันอยู่ทีไรทำไมยังอยากเจอ มันจะสอรอคอยคอยคิดจะเจอเธออาการตามมือ
เอามะนาวก็ไอ้เจด้าก็เต้นเลย
แอบชอบเธอ
ตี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 น่ารักจริงๆนะเธอ
อินเทนทำไมอยากอวดเธอกระโปรงเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธอ อะไรอร่อยโดนใจอยากไปฝากเธอเธอจะ อย่าตามไปฝากเธอ เพลงผ่านใจ
มึงหยุดบุกข้อกันยังมาเกี่ยงลูก
เอากล้องมาถ่ายอันแบ็คเก่า
ใจเสมอ ให้เธอเปิดฟัง เพลงรักซึ้ง
นาวคนพุ่นแม่นาวมะนาวแล้วคนอยู่พุ่นอยู่กับเอ้ย
ตีตีกัน
คิดคิดคิดถึงเธอถึงเธอ
เต้นเลยเต้นเลยเออเต้นเลย
เธอกันนะเธอคอยชะเง้อว่าวันจันทร์เมื่อไรจะได้เจอกัน
อยู่ดีๆโอ้อยู่ดีๆโอ้
อินเทนทำไมอยากอวดเธอ
อุ้ยเก็บ
กระโปรงเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธออะไรอร่อยโดนใจอยากไปฝากเธอเธอเพลง
เก็บไปเลยไปเต้นนั่นเลยเอาของไป
อยาก ไปฝากเธอ โหลดเพลงผ่านใจ
อย่ามาไอ้กันคือคำเฮโตกับเฮแม่ นี่เพิ่นไปจุดนั้นแล้ว
เสมอเธอควรให้เธอเปิดฟัง เพลงรักซึ้งๆโดนใจตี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 น่ารักขนาดเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอตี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 น่ารักเธอถ้าเธอขอฉันเงอว่าวันจันทร์เมื่อไหรจะได้เจอกัน ตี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 น่ารักเธอเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอตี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 เธอเธอขอฉันเงอว่าวันจันทร์เมื่อไหรจะได้เจอกัน
เก็บอยู่ข้างบนน่ะ เอาหม้อเก็บหม้อสีชมพู
ครับแขกเหลือพี่มาเริ่มงานชม เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึงครับนะครับของเค้กแล้วก็ น้องแก้มนะครับ เป็นเพลงชื่ออะไรคะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ
แอบชอบเธอ
อะไรนะ
แอบชอบเธอ
แล้วเธอชื่ออะไรเนี่ย
ที่26ค่ะ แก้ม
แก้ม พี่กันยุ่งอะไรด้วยออกไปสิ
ไม่มันก็จะวัดเต้นด้วย
โอเคเริ่มได้
เอาโตเต้นเลยเจอกันเที่ยวกันนะ
โรงเรียนเราเจอกันบ่อยไป พอตอนวันหยุดทีไรทำไมยังอยากเจอ มันจะจอดรอคอยคอยคิดจะเจอ
ร้องดังๆหน่อยจ้ะ
อาการตาเหม่อใจลอยลอยตามไปอยู่กับเธอ แอบชอบเธอ
ขึ้นมา เต้น
แฟนเวลา
เข้ามาไหน
ทำไมจะอวดเธอกระโปรงเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธออะไรอร่อยโดนใจอยากหิ้วไปฝากเธอ
อายเดี๋ยวโอ้ปวดตังเลยไม่อายเลย
ตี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 น่ารักกันนะเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอตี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 น่ารักกันเธอคอยชะเง้อว่าวันจันทร์เมื่อไหร่จะได้เจอกัน สแตนดาร์ดอินเชนทำไมอยากอวดเธอกระเป๋าเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธออะไรอร่อยโดนใจอยากหิ้วไปฝากเธอพอเจอเพลงใหม่ออนไลน์อยากไปฝากเธอ โหลดเพลงผ่านใจ ที่ล้นเอ่ย ใจเสมอและจะควรให้เธอเปิดฟัง ให้รักซึ้งโดนใจตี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 น่ารักเธอเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอ ตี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 น่ารักเธอเธอคอยชะเง้อว่าวันจันทร์เมื่อไหรจะได้เจอกัน